ค่าเช่าต้องจ่ายทุกวันที่2ของเดือน และนายควรรู้ไว้ว่าผู้เช่าคนก่อนตายที่นี่
ตลกตายแล้ว
ไงฉันเอ็ดดี้ ฉันตายแล้ว ทาดา ฉันเป็นผีและนี่เพื่อนร่วมห้องใหม่ฉันชาลี
พระเจ้า
ไงคู่หูเขาไม่ค่อยชอบฉันเท่าไหร่ ไปใส่กางเกงซะดูนี่นะ มันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องจริงจังกับความสัมพันธ์ของเรา
โอ้พระเจ้า
ช่วยมาเป็นรูเมทของผมนะ ใช่เธอไม่ค่อยโอเค
ช่างหัวข้อตกลงนั่นซะ
เจสสิก้าเดี๋ยวอย่าไปไม่ โอ้ย และฉันก็ติดอยู่นี่ ฉันไม่ได้ตายแบบนั้นผมไม่ใช่โรคจิตและชาลีก็เป็นคนเดียวที่มองเห็นผมได้เฮ้ชาลีเป็นไงพวก
โอ๊ย ไปซะ
อ้อแล้วก็ทีเพนอีกคนเป็นเพื่อนกันไหม
ไม่ ฉันว่าฉันจะไปหาทูแพ็ค
นายจะไปไหน
ฉันกำลังจะไปสวรรค์
ทำไมนายถึงได้ไปแต่ฉันไม่
เพราะนายยังมีเรื่องต้องสาสางไง
และนั่นก็คือเหตุผลที่ฉันต้องให้ชาลีมาช่วยเคลียร์กับเจสสิก้าให้ ถ้านายจูบเธอฉันก็จะได้ไปสวรรค์คืนนี้
นายหมายความว่าไง
จริงๆแล้วฉันก็แค่อยากจะ เต้นกับเธอ กูกู
ชาลี
เอ็ดดี้เป็นผี
อะไรนะ
รู้ไหมทีเพน นายกำลัง ทำให้ฉันลำบากโคตรเลย Ghostmate ให้เสียงภาษาไทยโดย JustMaker Studio